การพัฒนาขยายผลและความคิดสร้างสรรค์ ในกระบวนการขับเคลื่อนการสร้างความมั่นคงทางอาหารให้ต่อเนื่องยั่งยืน โดยพิจารณาจากแบบเสนอโครงการ ขอรับการสนับสนุนการดำเนินงาน โครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง งบ 100,000 บาท งบประมาณ 100,000 บาท ชื่อโครงการส่งเสริมและพัฒนากระบวนการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารตำบลบาเระเหนือ กรมการพัฒนาชุมชน จัดทำโครงการพัฒนาและเสริมสร้างผู้นำการเปลี่ยนแปลง เพื่อให้มีความรู้คู่คุณธรรม สามารถบริหารจัดการชุมชนของตนเองได้ และเป็นกำลังหลักในการขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมความเข้มแข็งของชุมชน ตอบสนองนโยบายรัฐบาล ที่มุ่งสืบสาน รักษา ต่อยอด และพัฒนาประเทศตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 ร่วมกับแนวความคิด โคกหนองนาโมเดล สร้างการมีส่วนร่วมของประชาชน มีภูมิคุ้มกัน ให้ชุมชนสามารถพึ่งตนเองได้ ความสำคัญ จากสถานการณ์ปัจจุบัน วิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ได้ทวีความรุนแรงมากขึ้น และยังไม่สามารถกำหนดระยะเวลาสิ้นสุดได้ ประชาชนต้องปรับตัวในการดำรงชีวิตในภาวะปกติแบบใหม่หรือ New Normal ที่ต้องหันมาพึ่งตนเอง นำไปสู่การช่วยเหลือในระยะยาว ในการสร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืน โดยนำคติพจน์หรือมอตโต้ 1 หมู่บ้านสามารถดูแลได้ทั้งตำบล สร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยผู้นำการเปลี่ยนแปลงตำบลบาเระเหนือ ได้คัดเลือกบ้านยาโต๊ะ หมู่ที่ 6 ตำบลบาเระเหนือ เป็นหมู่บ้านต้นแบบ วัตถุประสงค์ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถของผู้นำชุมชน ให้สามารถบูรณาการงานพัฒนาชุมชน นำไปสู่การพึ่งพาตนเองได้ เพื่อใช้พลังชุมชนในการเสริมสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร สร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม และสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน ในภาวะวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เพื่อให้ชุมชนมีการบริหารจัดการขยะเปียกอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น รูปแบบหรือวิธีการดำเนินงานที่ส่งเสริมกระบวนการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน 1. ประชุมวางแผนการขับเคลื่อนงาน ร่วมกับนักพัฒนาสามประสานดำเนินการแล้ว 2. ผู้นำต้องทำก่อน ดำเนินการในพื้นที่หมู่บ้านของตนเอง ทั้ง 7 หมู่บ้าน พร้อมกำหนดจุดตัวอย่าง ดำเนินการแล้ว 3. กำหนดจุดกลางของหมู่บ้านเป้าหมาย การแบ่งโซนรับผิดชอบ ดำเนินการแล้ว 4. ขับเคลื่อนกิจกรรมเอามื้อสามัคคีทุกโซน ทุกจุดดำเนินการ ส่งเสริมการปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ทุกครัวเรือน ร่วมกับภาคีเครือข่ายการพัฒนา ดำเนินการไปแล้วจำนวน 4 จุด 5. ส่งเสริมให้ครัวเรือนใช้ถังขยะเปียก ถังขยะมีชีวิต การคัดแยกขยะทุกครัวเรือน ดำเนินการแล้ว 6. จัดตั้งธนาคารเมล็ดพันธุ์ผัก ศูนย์เรียนรู้การแบ่งปันและขยายผล ดำเนินการแล้ว 7. ติดตาม สนับสนุน ให้คำปรึกษาแก่ครัวเรือนในหมู่บ้าน ประสานความร่วมมือกับเกษตร ประมง ปศุสัตว์ สาธารณสุข กศน. หน่วยงานทหารในพื้นที่ ซึ่งอยู่ในระหว่างการดำเนินการ 8. ติดตามประเมินผล คัดเลือกโซนสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารดีเด่น ครัวเรือน หมู่บ้าน ตำบล ยังไม่ดำเนินการ 9. ถอดบทเรียนความสำเร็จ Best Practice ขยายผลระดับตำบล ระดับอำเภอ ยังไม่ดำเนินการ 10. ประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงาน เพื่อสร้างการรับรู้ระหว่างการดำเนินการ ผ่านช่องทางออนไลน์ เช่น LINE Facebook และ Facebook #ผิดหมู่บ้าน3เดือนพวกเราอยู่ได้อย่างต่อเนื่อง การบูรณาการหน่วยงานองค์กร ภาคี ภายในและภายนอกชุมชน เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ดำเนินการแล้วโดยประสานงานกับศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง ศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนราธิวาส ศูนย์เพาะพันธุ์กล้าไม้ หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงบ้านบือเระ หมู่ที่ 1 ตำบลบาเระใต้ นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบหรือนพต.สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ สนับสนุน ส่งเสริม ให้คำปรึกษาแนะนำแนวทางการดำเนินงาน และสนับสนุนพันธุ์ผักต่างๆ พร้อมวัสดุอุปกรณ์ในการปลูกผัก ประสานภาคีการพัฒนาเข้าร่วมกิจกรรมเอามื้อสามัคคีจุดตัวอย่าง เพื่อร่วมสนับสนุน ส่งเสริม ให้คำปรึกษาแนวทางการขับเคลื่อนการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร หรือปัญหาต่างๆที่อาจเกิดขึ้น เช่น โรคศัตรูพืช การทำปุ๋ยหมัก การแปรรูปอาหาร การให้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์ในพื้นที่ การให้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์ในพื้นที่ในระยะยาว เพื่อให้เกิดความยั่งยืน ผลผลิต ประชาชนในหมู่บ้านมีอาหารปลอดภัยเพียงพอต่อการบริโภค อย่างน้อยหนึ่งหมู่บ้านสามารถดูแลได้ทั้งตำบล สร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผลลัพธ์ หมู่บ้านมีการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร สร้างสิ่งแวดล้อมยั่งยืน และสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม ประชาชนในหมู่บ้านดำรงชีวิตในภาวะปกติแบบใหม่ หรือ New Normal ลดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา ความคิดสร้างสรรค์การพัฒนาต่อยอด นวัตกรรมส่งผลให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชน 1. การแบ่งโซนพื้นที่ในการบริหารจัดการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร การส่งเสริมการใช้ถังขยะมีชีวิต ไม่มีวันเต็ม ไม่มีวันตาย การบริหารจัดการขยะโดยการคัดแยกขยะรีไซเคิลมารวบรวมที่มัสยิด เพื่อจำหน่ายนำเงินสมทบอาหารกลางวันนักเรียนตาดีกา หรือขยะแลกบุญ การพัฒนาขยายผลในกระบวนการขับเคลื่อนการสร้างความมั่นคงทางอาหารให้ต่อเนื่องยั่งยืน ขยายผลการบริหารจัดการพื้นที่เชิงลึกแบบแบ่งโซน กิจกรรมเอามื้อสามัคคี การบริหารจัดการขยะ แปลงขยะเป็นปุ๋ย ขยะแลกเงิน และการติดตามสนับสนุนให้คำปรึกษาจากภาคีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สร้างขวัญกำลังใจ คนทำดี ทำดีมีรางวัล ไปขับเคลื่อนในหมู่บ้านอื่นในตำบล และตำบลอื่นๆในอำเภอบาเจาะ ผู้นำการเปลี่ยนแปลง ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำศาสนา ผู้นำอช อทล กพสม อสม ร่วมกันจัดหาและจัดซื้อถังขยะเปียกจำนวน 82 ครัวเรือน โดยไม่ใช้งบประมาณของทางราชการ โดยใช้คติที่ว่าผู้นำต้องทำก่อน ผู้นำทำให้ดู สำหรับกิจกรรมที่ยังไม่ได้ดำเนินการเพิ่มเติม คือรายละเอียดวัสดุตามโครงการจำนวน 100,000 บาท นอกจากนี้มัสยิดบ้านยาโต๊ะยังได้รับงบประมาณโครงการประกวดมัสยิดส่งเสริมสุขภาพดีเด่น จากการสนับสนุนของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอบาเจาะ งบประมาณ 100,000 บาท อยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อมเพื่อปลูกผักยกแคร่บริเวณใกล้เคียงกับโซนศรัทธาหลังมัสยิด และอำนวยความสะดวกกับผู้สูงอายุในการปลูกผักขยายผลไปยังนักเรียนตาดีกา กำหนดดำเนินการในเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2564 แผนการดำเนินงานผู้นำการเปลี่ยนแปลงตำบลบาเระเหนือ 1. ประชุมคณะกรรมการหมู่บ้าน แผนการดำเนินงานผู้นำการเปลี่ยนแปลงตำบลบาเระเหนือ 1. ประชุมคณะกรรมการหมู่บ้าน เป้าหมาย 1 ครั้งต่อเดือน ระยะเวลาดำเนินการ เดือนพฤษภาคม ถึงเดือนกันยายน 2564 สถานที่ดำเนินการ มัสยิดบ้านยาโต๊ะ ผู้รับผิดชอบ คณะกรรมการหมู่บ้าน 2. ผักปลอดสารอาหารปลอดภัย ผู้สูงอายุเป็นแกนนำถ่ายทอดสู่เยาวชนในการปลูกผัก เป้าหมาย 1 โครงการ ระยะเวลาดำเนินการ เดือนพฤษภาคม ถึงเดือนมิถุนายน 2564 สถานที่ดำเนินการ สนามหลังมัสยิด งบประมาณ 100,000 บาท ผู้รับผิดชอบ สาธารณสุขอำเภอบาเจาะ 3. ส่งเสริมการปลูกผักทุกครัวเรือน เป้าหมายทั้ง 7 หมู่บ้าน ระยะเวลาดำเนินการ เดือนพฤษภาคม ถึงเดือนกันยายน 2564 สถานที่ดำเนินการ หมู่ที่ 1 ถึงหมู่ที่ 7 ผู้รับผิดชอบ คณะกรรมการหมู่บ้าน 4. กิจกรรมเอามื้อสามัคคี เป้าหมาย 7 หมู่บ้าน ดำเนินการ เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกันยายน 2564 สถานที่ดำเนินการ หมู่ที่ 1 ถึงหมู่ที่ 7 ผู้รับผิดชอบ พัฒนาชุมชน ผู้นำการเปลี่ยนแปลง 5. กิจกรรมประกวดโซนดีเด่นระดับหมู่บ้าน เป้าหมาย 7 หมู่บ้าน ระยะเวลาดำเนินการเดือนกันยายน 2564 สถานที่ดำเนินการ หมู่ที่ 6 ถึงหมู่ที่ 7 ผู้รับผิดชอบ พัฒนาชุมชน และผู้นำการเปลี่ยนแปลง 6. กิจกรรมประกวดโซนดีเด่นระดับตำบล เป้าหมาย 1 ตำบล ระยะเวลาดำเนินการ เดือนกันยายน 2564 สถานที่ดำเนินการ หมู่ 1 ถึงหมู่ 7 ผู้รับผิดชอบ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบาเจาะ ผู้นำการเปลี่ยนแปลง ตำบลบาเระเหนือ 7. ประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงาน เป้าหมาย 2 ครั้งต่อสัปดาห์ ระยะเวลาดำเนินการเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกันยายน 2564 สถานที่ดำเนินการ หมู่ที่ 1 ถึงหมู่ที่ 7 ผู้รับผิดชอบ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบาเจาะ และผู้นำการเปลี่ยนแปลงตำบลบาเระเหนือ 8. ขยายผลการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร เป้าหมาย 5 ตำบล ระยะเวลาดำเนินการ เดือนมิถุนายน 2564 ถึงเดือนมีนาคม 2565 สถานที่ดำเนินการทุกตำบล ผู้รับผิดชอบ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบาเจาะ และผู้นำการเปลี่ยนแปลง 9. ตลาดผักปลอดสารอาหารปลอดภัย เป้าหมาย 7 หมู่บ้าน ระยะเวลาดำเนินการ เดือนพฤษภาคม ถึงเดือนกันยายน 2564 สถานที่ดำเนินการ หมู่ที่ 1 ถึงหมู่ที่ 7 ผู้รับผิดชอบ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบาเจาะ และผู้นำการเปลี่ยนแปลง 10. ส่งเสริมการแปรรูปอาหาร เป้าหมาย 6 ตำบล ระยะเวลาดำเนินการ เดือนกรกฎาคม ถึงเดือนกันยายน 2564 สถานที่ดำเนินการ ทุกตำบล ผู้รับผิดชอบ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบาเจาะ เกษตร ประมง และกศน. 11 ส่งเสริมให้ครัวเรือนมีถังขยะเปียก ถังขยะมีชีวิตใช้ในครัวเรือน เป้าหมาย 6 ตำบล ระยะเวลาดำเนินการ เดือนพฤษภาคม ถึงเดือนกันยายน 2564 สถานที่ดำเนินการ หมู่ที่ 1 ถึงหมู่ที่ 7 ผู้รับผิดชอบ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบาเจาะ และผู้นำการเปลี่ยนแปลง